สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดไร่แตงทองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นวัดของหลวงปู่หลิวปานาโกนะครับ เทพเจ้าพญาเต่าเรือน แล้วก็มาเข้ามากราบองค์หลวงปู่หลิวนะครับ ในโบสถ์ทองคำนะครับ นะมาทำบุญนะครับ วันนี้ผมก็นำลิโพมาถวายท่านเช่นเคยนะครับนะลอดใต้ท้ององค์พญาเต่าเรือนนะครับนะขอพรขอโชคขอลาภนะครับนะขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับนะ ขอให้พรที่ผมขอไปสู่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยทุกครั้งที่ผมมานะครับ ผมจะแวะไปที่วิหารเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่ใกล้ๆโบสถ์นะครับ หลวงปู่หลิวทองคำนั่นแหละครับผมนะครับ เข้ามากราบขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมเช่นกันนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับนะเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ นะให้สมหวังสมปรารถนานะฮะให้องค์พระนาคปกปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองนะครับ นะหลังจากกราบขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมและพระนาคปกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ เดินทางมากราบนะครับ วิหาร หลวงพ่อโตหรือพระสังกัจจายน์นั่นเองครับ เพื่อเสริมโชคเสริมลาภ ฝากกดไลค์กดหัวใจด้วยครับ